สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับท่านผู้ชม ครับก็มี เอฟ ซี ถามเขามาหลายครับว่าบ่าวเฒ่า ฝัน ฝันย้ำหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็ยังท่านได้ฝันนะพี่น้องเด้อครับผมก็ยังเป็นฝันตั้งแต่พุ่นละครับผม ตั้งแต่ ลงให้ เอฟ ซี นะครับให้ท่านผู้ชม นะครับได้เบิ่ง นะครับ บรรยากาศเช้านี้เนาะพี่น้องครับ บร้อนนะครับผมแต่ว่า บรรยากาศอบอ้าวพี่น้องครับบรรยากาศ อบอ้าวนะครับท่านผู้ชม ครับ บ่าวเฒ่าจะพามาชมนะพี่น้องครับพา เอฟ ซี มาชมพอดีครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพิ่นส่งตัวเลขมาให้บ่าวเฒ่า นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ก็ได้คุยกับเพิ่นแล้วครับผมครับงวดนี้เพิ่นว่าได้มาแล้วนะครับพี่น้องครับ กับอ่าบ่าวเฒ่าก็โทรหาเพิ่นตั้งงวดที่แล้วแล้วพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ นะครับ งวดนี้เพิ่นส่งมาให้แล้ว นะครับผม หางเดียวครับเป็นเลข เพิ่นให้มาสามตัวชุดเดียวเด้อพี่น้องเนาะ ครับจังไปเบิ่งน้ำกันครับว่าเพิ่นให้มา ครับชุดใดครับถ่ายบรรยากาศบ้านเฮาย่ำเช้าให้เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้านะครับย่ำเช้าประมาณ สามโมงสามโมงกว่าแหละครับท่านผู้ชมครับ สามโมงแล้วนะพี่น้องนะครับเนาะครับตื่นเช้ามากก็เฮ็ดหยังกับพึ่งเรียบร้อยนะครับต้องพึ่งได้อาบน้ำแต่งตัวครับ จะพาเดินทางคือเก่าครับมื้อนี้นะครับเนาะครับเดินทางทั้งวันคือเก่าพี่น้อง ครับเดี๋ยวจะพาไปฟัง ไปเบิ่งน้ำกันครับว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ เพิ่นส่งให้มาเป็นชุดใดเนาะพี่น้องครับแต่ว่าเป็นหางเดียวนะครับผม งวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้พี่น้องครับงวดนี้เพิ่นส่งมาให้แล้ว นะครับผม เอฟ ซี ก็ถามมาว่าบ่ฝันย่ำบ่เนาะพี่น้องเนาะครับผม ฝันย่ำบ่นะครับ ท่านได้ฝันพี่น้องนะครับเนาะหรืออาจจะใกล้ๆมือบ่หรือจังใด นะครับผม ครับเรื่องในถ้าฝันแล้วครับก็จะ บอกสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับเนาะหาเพิ่นมาเน้นให้นะครับผม เอาไปฟังอ่าตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีน้ำกันพี่น้องครับบรรยากาศบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมบรรยากาศ บ้านเรา ต้นมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม หลังเก่าบ่าวเฒ่าจะอยู่ผุนเด้อพี่น้องครับ หลังเก่า ครับเนาะ หลังเก่าที่บ่าวเฒ่าอยู่ก็จะเป็นหลังนี้นะพี่น้องเนาะ อยู่หลังนี้พี่น้อง ครับ หลังเก่าที่บ่าวเฒ่าอยู่นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็ อบอ้าวดิพี่น้องครับ แดดบ่แห้งแต่ว่าอบอ้าวร้อนแต่เช้า นะครับผม ถือว่าบรรยากาศบ้านเฮาก็ดีเมื่อคืนฝนตกนะครับท่านผู้ชมครับฝนตกแห้งอยู่ ครับฝนตกแรง แต่ไม่นาน นะครับท่านผู้ชม ตกแรงแต่ไม่นานนะครับ น้ำยัง น้ำกระหงอยู่พี่น้องครับตกแรงเมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชม ครับเอา เขาไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะเอาผู้ใดมักเลขทะเบียนรถกันนี่เด้อพี่น้องเด้อ ถามเขามาหลายครับผมห้าห้าห้าศูนย์ ครับ <coughs> อันนี้เป็นของงวด ชุดเก่ายังท่านเอออกครับติดไว้อยู่เก้าศูนย์สามสาธุเด้องวดนี่ ครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะมาติดไว้ให้ เอฟ ซี นะครับเนาะ ของงวดที่แล้วครับ ของงวดนี้พี่น้องนะครับเนาะของงวดนี้พี่น้อง จะหาต้นไม้มาปลูกอยู่ท่านผู้ชมครับ นะครับมีแต่ปูน ครับ น้ำก็คุณพี่น้องฝนตกสร้างขุดไม้ครับเนาะ สร้างบ้านเฮาเรียกว่าสร้างกลไม้ดินมันท่านได้อยู่โตไหมพี่น้องครับฝนตกแรงๆทีนี้ดินทั้งไตมันสุดเฮ็ดให้น้ำขุ่นพี่น้อง น้ำขุ่นนะครับผมมีแต่ปูนพี่น้องครับเดี๋ยวจะหาต้นไม้ ต้นไม้มาลงนะครับผม จะหาต้นไม้มาลงท่านผู้ชม นะครับผม ด้านข้างก็ จะหาต้นไม้มาลงพี่น้องนะครับ อ๋อเข้าไปเบิ่งอ่า ตัวเลขน้ำกันนะครับท่านผู้ชม ผู้ใหญ่ใจดี นะครับนี่ ผู้เพิ่นก็เจิม เจิมบ้านให้เนาะพี่น้องเนาะขึ้นบ้านใหม่ เดี๋ยวจังไปเบิ่ง <coughs> ผู้ใหญ่ใจดี ครับ สาธุเด้อ ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางนะครับให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ ให้คิดสิ่งใดขอให้สมหวังให้เฮงๆอันนี้เป็นห้องครัวเด้อพี่น้องเด้อครับ เอฟ ซี เบิ่นถามว่าหิ้งพระหิ้งพระอยู่หน้าห้องครัวพี่น้องอันนี้ห้องครัวนะครับเนาะห้องน้ำจะอยู่พุ่น ห้องน้ำจะอยู่ทางโน้นนะครับห้องน้ำ ครับเนาะ เขียนไว้ใส่นะพี่น้องเอา เดี๋ยวท่านผู้ชม <coughs> ไปเบิ่งน้ำกัน บ่าวเฒ่าเขียนไว้ เอาอยู่นี่ <coughs> นี่ครับผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับแคปเอาเด้อท่านผู้ชม ครับเนาะ ครับเพิ่นส่งมาให้มื้อเช้านี้เนาะครับผมได้คุยกับเพิ่น เพิ่นได้ว่าหางเดียว เก้าเจ็ดศูนย์ ท่านผู้ชม เก้าเจ็ดศูนย์นะครับเนาะอันนี้บ่าวเฒ่าตัดเองนะพี่น้องนะเพิ่นส่งมาให้เก้าเจ็ดศูนย์หางเดียวกับเพิ่นว่าเก้าหลักร้อย นะครับเนาะผู้ใหญ่ใจดีฟันเลยเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้หลักร้อยคือเก้า เพิ่นว่า หลักร้อย เพิ่นย้ำบ่าวเฒ่าได้พี่น้องเป็นว่าหลักร้อยเก้าครับผมผู้ใหญ่ใจดี นะครับผม กับตัวไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะกับตัวไว้น้ำ กับก็ตรงกับเลขบ่าวเฒ่าอยู่ครับนี่ครับ วิ่งวิ่งเก้ารถพี่น้องเก้ากับศูนย์เนี่ย ครับรอแต่ฝันย่ำนะพี่น้องเนาะ ครับว่าปูเพิ่นจะมาย่ำให้บ่เจ้าที่เจ้าทาง นะครับเพิ่นจะมาให้โชคอีกบ่พี่น้องครับแคปหน้าจอครับผม ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม เก้าเจ็ดศูนย์ ครับท่านผู้ชม ก็ยังท่านใด มีอย่างนะพี่น้องเนาะก็ยังโล่งๆอยู่กับ บรรยากาศยามเช้าบ้านเรานะครับ เข้าสู่ฤดูกาลทำนาแล้วเนาะพี่น้อง เข้าสู่ฤดูกาลทำนาแล้ว นะครับผม ครับ บรรยากาศก็ปลอดโปร่งดีนะครับท่านผู้ชม บ้านเราก็ปลอดโปร่งดี ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะพี่น้องเนาะครับที่เพิ่นส่งตัวเลขแนวทางมาให้ ครับ ครับผม เพิ่นย้ำเลยครับผมหางเดียวเก้าเจ็ดศูนย์ ครับสองตัวกับบ่าวเฒ่านี่ตัดให้เองนะครับสองตัวเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์หลักร้อยเป็นว่าเก้าเอาพี่น้องนะเพิ่นย้ำมาว่าหลักร้อยเก้า ครับผม ครับท่านผู้ชมนะครับเนาะครับตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพิ่นส่งมาให้กัน หางเดียวเนาะพี่น้องเนาะเก้าเจ็ดศูนย์ครับเพิ่นก็ย้ำกับบ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชมครับงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้องครับก็จะได้ออกเดินทางนะครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ก็จะไปหลายที่หลายหม่องอยู่ครับพี่น้อง นะครับผมเอา สุดท้ายนี้นะพี่น้องนะก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องคือเก่าแหละครับผม ทุกท่านนะครับเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะที่สำคัญกับนะครับเนาะเอาร่างกายให้ร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้องนะครับผมครับจังอื่นก็จะตามมานะครับผมเฮงๆนะครับผมเดี๋ยวถ้าฟันย่ำนะครับเนาะบ่าวเฒ่าจะลงให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับผมขอบคุณ สุขุสุคนนะครับเนาะขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวเฒ่า สวัสดีครับ